แชร์นะคะและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆข่าวสารดีๆตัวเลขเด็ดๆดังๆจากช่องเบิงแล้วรวยหาเก่านะคะท่านผู้ชมคะ รายชื่อทั้งเบิร์ดนะคะที่มาเฮ็ดที่ท่านผู้ชมโอนเงินมาให้แอดนะคะแอดกสิอ่านนะคะท่านผู้ชมคะอ่านให้ท่านผู้ชมฟังเนาะวันนี้แอดได้นำมาถวายทั้งเบิร์ดอาจจะเป็น 15,500 บาทนะคะเป็นรอบที่2นะคะท่านผู้ชมคะที่แอดนำมานะคะเพราะว่าแอดกะ โอนFC กับโอนเงินเข้ามาหลายเนาะแอดกะส่วนมากแอดกะสิบอกให้บัตรให้โอนเข้ามาทั้งบัญชีของพระอาจารย์นะคะท่านผู้ชมคะมีส่วนหนึ่งที่โอนไปหาแอดนะคะแอดกะสิได้นำมามื้อนี้นะคะท่านผู้ชมคะวันนี้เราก็มาฟังรายชื่อนะคะ คุณสุนี สาหมุนนะคะ300 บาท คุณประพันธ์สุนทรา100 บาท คุณจิราพรสุนทรา100 บาท คุณท่องมากสุนทรา100 บาท คุณจิรวัฒน์บัวงาม100 บาท ป้าแหววโคราช1,000 บาทนะคะท่านผู้ชม แล้วก็คุณสายใจเกิดศรี500 บาท คุณปริศนาสุขเมือง5,000 บาท คุณสงวน อ่านถึงปนออ่านตรงซื้อเจ้าของออก คุณสงวนน้อย ผิวโพนม่วง200 บาท คุณประนอมกิ่งน้ำฉา500 บาท คุณมัตนีรัก300 บาท คุณสำรวย คุณสมบัติ800 บาท คุณณัฐยาสิริเพชร500 บาทนะคะ คุณรสสุคนนามวิชัย800 บาท คุณสงกรานต์แก้ววิเศษ200 บาท คุณสุนี300 บาท คุณกัลยาพันธา500 บาท คุณสมานสุม ลุ่ม ร้อยนะคะ200 บาท อ่านซื้อผิดขอโทษด้วยค่ะเด้อท่านผู้ชมเด้อ แม่อัมพรคนเพียร200 บาท คุณจำหลัดชัยศรี100 บาท คุณลาตีสารีมาศ100 บาทนะคะ คุณทองรัตน์วง กมล ศาสตร์นะคะ500 บาท อ่านผิดแน่นอนท่านผู้ชมขอโทษด้วยอ่านผิดค่ะ คุณสุภาพร เนื่องมัจฉา200 บาท คุณทองนาคสาระชัย200 บาท คุณอ๋อยวงสุริยา100 บาท คุณหนู แข็งขันนะคะ100 บาท คุณอริสาอยู่สุข เพิ่นโอนมา600 บาทเนาะให้ทำบุญวัดกุดแห่400แล้วก็ให้ค่าน้ำมันแอด200นะคะขอขอบคุณหลายๆนะคะสำหรับคุณอริสาอยู่สุขนะคะ คุณนิพาพรอยู่สุข500 บาท คุณ คำไกลคุณมี500 บาทนะคะ คุณ โอไรแอมประชา400 บาท นางทองนางวันทอง อะไรเนี่ย สุนทรพร้อมครอบครัวนะคะ อ่านผิดแน่นอนแอดขอโทษนะคะ500 บาทนะคะ คุณรสลี่คุณมี200 บาทนะคะท่านผู้ชมคะแล้วก็นี้ส่วนของท่านผู้ชมที่โอนค่าน้ำมันแอดให้แอดมานะคะ ขอขอบคุณหลายๆนะคะ รอบแรกก็มีแอดกับบ่ได้อ่านขอโทษหลายๆนะคะอันนี้รอบ2ที่ท่านผู้ชมได้โอนค่าน้ำมันให้แอดมานะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ยังคิดฮอดคิดถึง FC เบิ่งแล้วรวยหาเก่านะคะท่านผู้ชมคะ ขอขอบบุญขอบคุณทุกๆท่านหลายๆนะคะ อันนี้เป็นรอบที่2นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดสิเปิดค่าน้ำมันรอบแรกที่ท่านผู้ชมส่งมาให้แอดเนาะแอดก็ขอขอบคุณหลายๆที่ท่านยังคิดฮอดคิดถึงFC ว่า <laughs> ยังคิดฮอดคิดถึงยูทูบเบอร์ว่ายูทูบเบอร์สิไปมาบ่สะดวกสบายเนาะก็เป็นน้ำใจนะคะ จากท่านผู้ชมสิน้อยสิหลายก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมหลายๆนะคะ อันนี้เป็นรอบแรกนะคะสำหรับ ค่าน้ำมันนะคะ และนี่เป็นรอบที่สองที่แอดได้นำ มาถวายในมื้อนี้กับพร้อมกับ การทำบุญของท่านนะคะ อยู่ที่วัดกุนแฮเนาะ ค่าน้ำมันแอดก็เก็บไว้แล้วเนาะท่านผู้ชมขอบคุณหลายๆค่ะ ที่ท่านโอนมานะคะ อันนี้เป็นรายชื่อรายนามนะคะ ของท่านที่ทำบุญอยู่วัดกุดแฮแอดก็ได้จดใส่สมุดแบบนี้นะคะท่านผู้ชมคะ งวดนี้แอดได้นำเงินมา11,000เอ้ย15,500 บาทพร้อมกับบางท่านก็มีโอนมาบูชาเหรียญบางท่านก็โอนมาทำบุญอยู่ที่ดอนปูตาแอดก็สิได้นำไปถวายให้นะคะสำหรับมื้อนี้เนาะ เดี๋ยวแอดก็สิได้เตรียมเงินไปให้พระอาจารย์เพิ่นนะคะท่านผู้ชมคะ
กสิมี FC ช่อง เบิงแล้วรวยว่าสั่น59เบิงแล้วรวย59ร่วมทำบุญ 15,500 บาทสาธุสาธุสาธุเบิงแล้วรวยของไทยเนาะ เอาเป็นอันซีของกันมนทการ
ลงอีกแล้ว อ่ะอัน
ของที่5ผ้ารวยของ
รัตมณีค่ะ
ละที่ชแนล โอ้สิทองใบดีหรอกมันของคุณราชนี
พระอาจารย์คะ
ว่า
มี FC โทรมาเพิ่นว่าจระเข้ตอนนี้ได้จากโตแล้วค่ะ
ได้4ตัวนี่เดียว4ตัว
ตัวที่ห้าเพิ่นขอจองตัวที่ห้านี่นะคะ
อ้าวมีมาแล้วมีมาแล้ว FC ของอันมนทการผ้ารวยมนทการผ้ารวยได้มา ว่าเพิ่นสิจองอีแค่100,000 บาท1ตัวว่าสั่นเอาซาธุสาธุสาธุ
เพิ่นบอกว่าเดี๋ยวจะหนูจะต่อสายเพราะว่าเพิ่นมาขันโทรมาหาพระอาจารย์พระอาจารย์เพิ่นย่านบ่ได้ค่ะเพิ่นย่านบ่ได้จองวันที่26เพิ่นจะมาแน่นอนค่ะ
เอาวันที่26มาซื้ออย่างน้อนี่เนาะ
มีซื้อนามสกุลนี่ค่ะ
เพิ่นซื้อนางวิราวัน วีระนิชพงศ์
เพิ่นว่าเพิ่นจะมามอบกัน
วีระนิชพงศ์วสันจากปาจีนบุรี100,000 บาทวสันสาธุสาธุ
100,000 บาทจระเข้แล้ว 100,000 บาทอีกถวายวัดค่ะเป็น200,000
อีกแค่ โอ้ยคือเก่าดีที่ดีแท้อีแม่นี่อีแม่วีระวันนี่ไหมวีระนิชพงศ์วสันเพิ่นถวายเป็นเจ้าภาพอีแค่1โต100,000
บาท
บาทนี่บ่พ่อแม่ญาติโยมเพิ่นถวายอีก100,000 บาทให้วัดวสันสาธุสาธุสาธุ
วันที่26นะคะ
วันที่26เพิ่นสิมาถวายมาเด้อมาเด้อมาเด้อมาเบิ่งว่าหน้าตาเพิ่นเป็นจังไดฮะ
เพิ่นกดเงินไว้แล้วสั่นค่ะเพิ่นกดเงินไว้แล้วตอนนี้เหลือแต่เมารถกับเมาแล้วเหลือแต่เดินทางมาเท่านั้นค่ะ
โอ้เดี๋ยวจะเดินมามาสั่นโอ้ยเป็นนาจังไดเนาะคือสีผู้งามเนาะ
ค่ะเบิ่งน้ำกันค่ะ
เนาะขนาดใจงามปานนี้เนาะผู้งามคักๆนี่นี่ศาสนาเพิ่นก็สิได้ร่ำรวยร่ำรวยตัวนี่ร้านนี้เด็กอันเขียนเมืองเครื่องเฮ็ดอย่างนี้
อันไหนค่ะ
อันนี้สีชมพูอองตองอยู่นี่
อ๋อมอบถวายแล้วค่ะ
โอ้ อาจารย์ผมเป็นคนขี้งกเนี่ย
ฮัลโหล
เฮ้ยพระเจ้า
คุณวิไลวันไหมคะ
เขียนเมืองเครื่องมา32,902 บาทเพิ่นก็สิถามว่าเงิน
อ๋อพ่อแม่บอกค่ะเดี๋ยวขอใหม่นะคะ
บ่งกบ่งกบ่งกอาจารย์เป็นคนที่บ่งกครับ บ่งกปานใด ใจมากก็ดีเอาสิได้สร้างให้มันแล้วมันทัวอ้าวประชาสัมพันธ์ให้เพิ่นอีกที่หนึ่งว่าผู้ทั่วเป็นเจ้าภาพอีแกและแกและเขของเฮานี่ตัวที่หาเด้อตัวที่หาคือคุณวิราวันวีระนิชพงศ์เพิ่นมาถวายเจ้าภาพเป็นอีแค่1 ตัว100,000
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ คุณวิไลวันใช่ไหมคะ วิลานะคะ
บาท
ค่ะนี่ค่ะเสียงของเพิ่นนะคะ
แล้วเพิ่นก็สินำเงิน มาถวายอีก 100,000 บาทเป็นเงินสดว่าสันเดเพิ่นเอาสาธุนะเพิ่นเนี่ยอนุโมทนาสาธุสาธุสาธุเด้ออีแม่ก่อน
ฟังเอานะคะ ค่ะได้ยินแล้วใช่ไหมคะ
เอา มันสิบหก
วันที่ 26นะคะ
อาจารย์ มาวันที่26พฤศจิกายนสาธุสาธุเฮ้ยห้าพระด้วยมีอย่างอีกบ่ มีมา มีมานี่เป็นบอกสมมติเราแกงแยงที่นั่นบ่
เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะแล้วโทรอีกนะคะ
อัน เอาเข้ามาโยมเข้ามา
เดี๋ยวแอดโทรกลับนะคะ
กำลังตื่นเต้นนะอาจารย์ก็ได้โอ้อยู่บยาได้200,000เข้ามาเลย ปะวันที่26เลยจะมาจบอาจารย์26พฤศจิกายนเงินมานี่แต่ซื้อมากกว่ากับไล่กา
วันที่26นะคะ
26พฤศจิกายนเอาเงินแสนมา200,000เป็นอีแค่100,000ว่าสั่นเพิ่นว่า
เป็นบาเพิ่นได้500,000กว่า
เพิ่นว่าเพิ่นได้500,000กว่าว่าสั่นเพิ่นมาถวายกันมา200,000ป้าอีแม่ก่อนเอาวัดนายได้2 ล้าน3 ล้านเด้อแม่เด้อเดี๋ยวมาสั่งมาแบ่งอ่ะ โอ้ยข่อยก็เบาหลายอีดีอาจารย์เบาหลายวะ ตั้งแต่ฉันเขามาแล้วมานั่งบอกอยู่นี่โอ้เสียงก็ยังมีอยู่ยักน้ำเอียงไม่ฉันเลย พอเศร้าแน่เพิ่นก็ยื่นน้ำให้ฉันโอ้ยเงินหลายประเทศไทย เสียงก็ยังวนอยู่เลยเอามีอย่างนี้เนาะอีพลอยให้ห้าเขาเนี่ยเนาะกับแม่รัชนีชาแนลเขาเนี่ยเนาะรัชนี มันนี่รักเลยเนาะฮะรักมณีชาแนลโอ้ยเขาก็บ่ได้เป็นตามานั่นเลยอยู่ อันนี้ อยู่บอลไม่ สิริประชาสัมพันธ์โอ้ยปืนอกปืนใจหลายตัวญาติโยมเพิ่นมา มันสิ่งนี้ของ FC รัชนีชาแนลเพิ่นสิเขียนชื่อเจ้าอีหลีแต่โยมเลย มนทการ ปัดแดงอยู่ เป็นว่า เป็นเจ้าภาพนี่เพิ่งดีๆลูกเป็นเจ้าภาพเด้อ
เจ้าภาพค่ะเจ้าภาพ
คุณสุกัญญาคำหวาน ของครอบครัว มอบเต้นเพิ่นมอบเต้น 15,000 บาทมาสั่นเอาซาธุสาธุสาธุอันนี้ของเฮห้าผ้ารวยไปครอบครัวเสียงรักเราอ่านให้ดู FC ของเฮห้าผ้ารวย คุณฉัตรชัย เสริมศรีแจ่มจันทร์ คุณปันทิน เสริมศรีแจ่มจันทร์ ของครอบครัว 15,000 บาทเต้นอีกแล้วสาธุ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 เดี๋ยวใส่เป็นทาง เอาขึ้นอีก ใครมา เอาต่อไปเนี่ยลูก เอาของไทยคุณพีพัฒมน รุ่งเรืองถาวัน รุ่งเรืองถาวัน โอนมา 4,000 บาท ให้ซื้อเก้าอี้10 ตัว ส่วนที่เหลือทำบุญสั่งเอาสาธุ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 อะไรอีกคุณอมร บุญจริง โอนมา 10,000 บาท ให้ซื้อเก้าอี้ 5,000 ที่เหลือทำบุญ 5,000 บาทสาธุนี่บรุษคือเป็นอ่านแสบใช่ไหมเนี่ย เอามีอย่าง ของไทยอีก อันนี้ว่า โอ้ยยังอยากอ่านอยู่อัน15,000 เอาเขาได้ก็ดีเหมือนญาติโยมเอ้ยอาจารย์ดีอกดีใจตัวที่ญาติโยมมาปานนี้
เต้นวันจันทร์นะครับอาจารย์
เป็นวันจันทร์สองตัวเลยบอกว่าเอาสองตัวพร้อมเก้าอี้พร้อมเอาสาธุสาธุเอาดีใจดีใจ
โต๊ะขาวนี่โต๊ะขาว
คือโต๊ะขาวเลยล่ะ
ขาดใช่ไหมคะพระอาจารย์เล่าได้ค่ะว่าพระอาจารย์บอกนะคะ
ขาดเยอะเลย FC อันเป็นที่รักของอาจารย์เนี่ยเป็นที่รักที่นี่บัดเนี่ยโอ้ยจะเป็นปากหวานครับ ปากหวานว่าบอกแล้ว เด้อ FC เด้อทุกๆฝ่ายว่ามันเป็นของเทห้ามันเป็นของ รัชนี รัฐมณี Channel รัชนีแล้วก็ของมนตการของเบิงละรวย เบิงละพาเบิงละรวยนี่ เบิงพารวยหาเก้า เบิงบ่หาเรื่อยเบิงละรวยหาเก้า ยินพันปันแม่งลงแง่งเลยเด้อจังได๋ก็ฝากเนี่ยบัดนี้เฮาเก้าอี้เฮาก็ดีอยู่แล้วเฮาก็เอามาโลดเฮามีศรัทธาเนาะเต้นก็เอามาเด้อแต่เดี๋ยวนี้ขาดหลายที่สุดติดโต๊ะเฮาบ่มีนั่ง โต๊ะบ่มีฉันขับกินเขาเด็ดเก้าอี้มีแต่เก้าอี้ก็สิถ้ามีโต๊ะแน่เฮาว่าเฮาก็สิได้ว่างกินข้าวกินน้ำเฮาตัวเดี๋ยวนี้ญาติโยมเฮาก็เข้ามาหลายผู้ใดมีความประสงค์เด้อโต๊ะกินข้าวของเฮาโต๊ะเหย้าเนาะโต๊ะเหย้าก็ขออนุโมทนาเสริมบุญนำกันเด้อญาติโยมเด้อเอาสาธุสาธุสาธุ
ค่ะ
ต้องถามเลยค่ะ ว่าอายุหลายแล้วจำบ่ได้ สาธุสาธุ ญาติโยมทั้งหลาย ที่มากหน้าหลายตาเนาะมาอยู่มันเป็นกุศลผลบุญของเฮาอันนี้เพิ่นสายบุญตัวเพิ่นมานี่แม่สีชมพูอ่องตองสีขาวแองแตงมาหลายตลอดทั้ง FC ของเฮห้าผ้ามวล มณีรัตน์ รัตมณี Channel รัตมณี Channel เบิ่งแล้วรวยแล้วก็มนทการผ้ารวยเพิ่นได้มาเอาสาธุเอ้า
ท่านผู้ชมคะสำหรับในคลิปนี้นะคะตัวเลข กะบ่ทันได้มีดอกค่ะแต่ว่าแอดก็สิได้นำ ข่าวมาประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับวัดกุนแฮนะคะสำหรับท่านใดที่ถามหาเกี่ยวกับเรื่องกำแพงวัดว่าเพิ่นเป็นช่องเป็นปล่องราคาเท่าใดที่เฮาสมมุติว่าเฮาสิโอนเงินมาซอยทำบุญนะคะคือ ช่องละ 3,000 บาทนะคะท่านผู้ชมตอนนี้เพิ่นกำลังสร้างอยู่นะคะแล้วก็เต็นท์เก้าอี้ โต๊ะตอนนี้ก็ยังต้องการอยู่นะคะท่านใดที่มีจิตใจใสศรัทธาอยากสิร่วมบริจาคอยากสิร่วมทำบุญก็สามารถสอบถามเขามาได้นะคะท่านผู้ชมอยู่บ่ว่าสิเป็นทางช่องเบิ่งแล้วรวยหาเก่าหรือว่าสิเป็นของทางวัดอีกท่านผู้ชมก็สามารถสอบถามเขามาได้นะคะสำหรับท่านใดที่อยากร่วมทำบุญในเทื่อนี้นะคะท่านผู้ชมคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะมื้ออื่นกลับมาพ้อกับแอดอีกแอดสินำคลิปไปสืบเสาะแสวงหาตัวเลขมาให้ท่านผู้ชมนะคะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้เรื่องเล่าข่าวสารก็มีอยู่ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะคะถ้าท่านผู้ชมมี